สมมติโตมพังดาวบทางพัฒนาวันตังอาเทวาเล สุปาติปันโนภะะวาตสาวกัสสังโฆสังงนามินะโมตัสสัภะะวโตอะระหะตสัมมาสัมพุทธะนามตัสสันภะะวโตอะระหะต

2 12ธันวาคมพุทธศักราช2566เรียง15ค่ำเดือน12ปีของผักพ้วนอุโบโสถที่1เทมันตัวตุกสมประชมุมการร่วมสังฆกรรมฟังพระปาฏิโม้งหมดแปดร,รูปอัดภรพิภูผู้แสดงพระปาฏิโมฆะเดชนาใัยวิยังพระบุตโกอุปสมบทได้1,000สาสามการวัดผาสมเด็จพระญาณวชิรโรจ ขอุปโภคสัทธากรณ็อตอุเูมปิดทางอุปกิจังกตะับางโฮติตันทาันสมัจฉันันจาตระป์ปีบัญชาเรนนจาสนะปัญญปนันจะบปัญญาปริบโฉนิยุปถัมปนันจะ ฉันดาระฮานังเบิกุนังฉันดาหะรัตนชาติสถาบันสุติยาภิกขะนันจาปุตกะนันจาภิกุกโนนันจาภิกุเนนักโมวัดรุชาติทัทธาปุริเมโสจตุโสกิจโสปฏิปักจังอินดานิสุริยาโรกัสสะอดีตายันทีอภรานิตินีเบิกุนังวัดอัญชานันเตหิเบิกุเหงกตานิปรินิติตานิฮ ונ เด canda harno perisudi harna ni pana imisang apa dasi mayang hata pasang obi cai tuan ni sen nang biko nang pawat tu nanti kan nang nama itu kang nanti katang itu kang obi cai hande hebang untuk aji kan nang untuk panasa seni he matagi mah baca nang baca nanti ni ayang he mantu tu asmin cak butum he adi ego upo setoh satta tu serta upo อีเทียวังสเปย์สมันตีอุตุคันอัทารีทับบังอวสุ Iku kena nama ima seming bana uko sarake uko sakata ya sani kita biko itaka biko nam kena na ima seming bana uko sarake uko wasang ko bana katika puna mangyani ko bana tani arandaka ni sena sena ni sasang kesemata ni yo bana biko tata rupi so sena sena so bihanan tu agak kemaman uti nang jiwa antara kali ni kibaya ya siya ta dewa pada yo te nang jiwa de nabi bawasa ya cara tak pernah mati nabi pun nanti nang bang ketua cewek putri ini bawa saya ya yang pajak yang jauh mana bikin cara nang saya ikang rapang beri nata mana beri nama yang sekian yang pajak yang tak pada waktu tak pada waktu tadi yo udah tak kau zaman tu tinggal di sekian yang pajak ya dhamma tadi hari zaman deh buta mikir dia beri sudah udah yang bi buta mikir dia บริษูดีดฮัสมันตุสมาตุนเฮเอวันตังคารยังเซมิเตยานิโคปนาตานิเซกาสมาตานิโยปนาบิปุตธาโรเปโสเซกาสมาเตโสโคเรโสบุเพออะชิลานุอัตานุอะชิลานุข้าท่านอย่างมาอะชิลานุข้าได้เนื้อมาโปรชันเนื้อมาข้า စဟံထာပတိကဟေတဝါခေတေယဝါပုစ္စေယဝါတရေစေတမ္ပန္တနာပကုနာကရိယဟံအပသောအပသဇမန္တေဘုသမိကတိတာဝရစ္ဆတာပရိယံဘုသမိကတိတာဝရစ္ဆတာ อทิยมีบทธรมิกดีดสุทธิริสุทธิสมัตโตสมัตตุเนียเมตังทาริยามีบริตังขบนัสมัติโตดิธานัมเดธาจัตตารปราชิกาธัมมาุเดธาตระสังฆาริเซซาธัมมาวริธาดวยนิยตาธัมมาวุเดธาทิสานิสกิยปัจจิยาธรมมาวริดธาด้วเียนุติปาจิยาธัมมาุเดธาจัตตารุตรสัญญาธัมมารเดธา เจกี่มมาวเดัตตาที่กน็สมดาอัมมาเตกันตัสสภักดิโตสุตตะคตังสุตตะปบรยาปะนังอดัมปทังอูเดซังอคัตจติตัทธาสเบเหวะสมังเกหสัมโมดะมานีหิอวิวะดะมนหิสิกิตปปันติ So